สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะ ดาวพระอังคารค่ะจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และก็ย้ายไปได้ตำแหน่งมหาอุจจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกห้า นี้นะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะ มีเกณฑ์การย้ายราศีนะคะ เข้ามาอยู่ในภพปัตตนิของท่านและก็ได้ตำแหน่งมหาอุจดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงนะคะเรื่องการงานของท่าน และอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงภพปุตตะนะคะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ออกไปในสองลักษณะนะคะ ก็ลักษณะที่หนึ่งก็นะคะ ก็คือจะมีคนนะคะที่เข้ามาหาท่านนะคะ มาสนใจท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าแต่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะสูงเด่นพอสมควรนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือจะมีบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ที่มีความมั่นคงนะคะ มาเสนองานให้ท่านมาเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้ท่าน หรือบางบริษัทนะคะ ก็อาจจะมาเสนอในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นให้ท่านนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ไม่ได้มีดาวพระอังคารแค่ดวงเดียวนะคะ ก็ยังมีดาวพระพุธดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนั้นนะคะ อย่างไรก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะ ถ้าจะพูดอะไรออกไปนะคะ แล้วมีผลกระทบกระเทือนต่อคนที่จะฟังหรือมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง หรือมีผลกระทบต่อเพศตรงกันข้าม หรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูด และระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ แต่หลังจากวันที่สองเป็นต้นไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตรงจุดนี้ก็จะไม่มีปัญหานะคะ หรือตรงจุดที่ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ที่อยู่ในช่วงของก่อนวันที่สองมีนาคมนั้นนะคะ ก็อาจจะตีความหมายอีกลักษณะหนึ่งก็คือนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เข้ามานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีคนเข้ามาสนใจท่านหลายๆดวงเลยทีเดียวนะคะ ก็แสดงว่ามีคนเข้ามาหลายคนค่ะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องความสนใจที่เกี่ยวกับตัวท่านนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้ให้เป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระอังคารดวงนี้ก็จะยังอยู่ในภพปัตตนินะคะ ไปจนถึงวันที่หกเมษายนปีหกห้านี้ค่ะแต่ในวันที่สามสิบมีนาคมนะคะ ปีหกห้านี้นะคะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ เขาก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านนะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปเลยนะคะ ประมาณอีกหนึ่งปีครึ่งก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอย่างแน่นอนเลยนะคะ และก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้ตำแหน่งการงานที่สูงเด่นขึ้นอย่างแน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ และการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วน หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านผู้ชมนะคะ ไปมี connection ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะ ท่านจะมีเกณฑ์ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเด่นนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ท่านนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ห้ามใจร้อนและก็เวลาจะพูดอะไรก็ขอให้นะคะ มีสติ และจะเซ็นสัญญาอะไรก็ขอให้ระมัดระวังในการเซ็นสัญญาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการดีสำหรับท่านค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีการงานที่สูงเด่นนะคะ ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ